บนอบนอมแด่องค์พระบรมสัจดาสมาาสมพุทธเจ้าพุตรจสรูเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยพระปัญญาคุณบริสุทธิคุณมหาการุณาธิคุณของพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเส้นเกล้าว ขอน้อมกราบอภิวาทขอโอกาสไม่ยังพระอริยสงฆ์ในครั้งพุทธกาลในปัจจุบันก็ดีโดยมีพระเทรานุเทระผู้รู้ทั้งหลายที่เป็นอริยสงฆ์และสมุติสงฆ์เป็นต้นเป็นประธานขอความงดง,งามไปบนในธรรมจงมาเกิดมีกับสตาสสธุชนท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านขอต้อนรับทัานเข้าสู่รายการแสงทองสองธรรมในยามนี้ เพื่อเป็นเครื่องชี้ทางออกบอกทางไปแก้ไขปัญหาเอาคำสอนของพระบรมศาสดา,ศา,ศาเป็นที่ดับกายาและดับทุกถังใจได้อย่างสิ้นเชิงและแท้จริงนั่นหมายความถึงว่าทันสัตวชนทั้งหลายสิ่งหนึ่งที่อยากจะเป็นเครื่องมือนึงในระดับหนึ่ง ของการที่จะดับทุกข์ได้ไว้เป็นทุนหนุนให้เป็นกำลังจิตคิดให้เป็นกำลังใจกันได้เนี่ยมีผู้ใดใครพอที่จะอนุเคราะห์ได้ก็คือบริจาคเหล็กหน้า5สัก7ท่อนรับบริจาคเหล็กแปหน้าสี่ยี่สิบสีท่อน และเหล็กนาสองอีก14บ่ตันแต่หากาผู้ใดใครมีก็ต้องการตามจำนวนนี้เพื่อที่จะมาเป็นที่สร้างกุฏิพักกายของพระที่ประพฤติปฏิบัติธรรมสำมาปฏิบัติเดิมตามรอยบาทของพระศาสดาเพื่อยังโลกาให้สงบเย็นก็ ก็ขอเรียนเชิญผู้ใดใครมีศรัทธานั่นคือเป็นที่พักธาตุพักขันพักสังขารของครูบาอาจารย์ผู้สละแล้วซึ่งทางโลกมาแสวงหามโมกขธรรมเพื่อที่จะรับทุกข์ในปัจจุบันชาติหรือใน อนาคตรการข้างหน้านี้เราทนั้งหลายถือว่าเป็นผู้โชคดีที่จะสร้างที่พักกายาพักทัตพักขันโชคครั้งโชคคราวได้บ้างก็จะได้พระปรานิสงคร้อยบุญตามได้พรอยอนุมโมทนาบุญไปกับท่านเะนนั้นท่านทั้งหลาย เมื่อบุญใหญ่เปิดทางให้กับเราเนี่ยเราควรที่จะกระวีกระวาดยอมยัดควรที่จะดีใจทั้งหมดสี่รายการหนึ่งเหล็กแปดเจ็ดนิ้วจำนวนเจ็ดทอดสองเหล็กแปหน้าสี่จำนวนยี 2, ่สิบสี่ทอนสาม เหล็กแปหน้าสองจำนวน14ทน่อนและ3หลังคาตารางเมตรละ200บาทจำนวน64ตารางเมตรจำนวน46ตารางเมตรเนาะ46ตารางเมตรก่อนนะถ้ากล่าวถึงว่าถ้าเหล็ก แปนหน้าเจ็ดเนี่ยเซ็นละ750บาทแปนหน้าสี่เส็นละ650บาทแปนหน้า 2, สองเซ็นละ190บาทและหลังคาตารางเมตรละ200บาททันทั้งหลาย นี่คือองค์ประกอบนี่คือส่วนหนึ่งที่จะสร้างให้เป็นหลังคาเป็นที่พักกายยาพักธาตุพักขันของครูบาอาจารย์หลังจากนั้นก็จะลุกมาเพื่อที่จะสวดมนต์เจริญภาวนาหลังจากนั้นก็จะเดินจงกรมหลังจากนั้นก็จะยืนเดินนั่งได้ภาวนาองค์ประกอบที่พักธาตุพักขันพักกายยาของท่านนั้นคือกุติสง์คือส่วนนี้ ท่านทั้งหลายฉะนั้นถ้าหากว่าเราพอมีที่พักผ่อนหย่อนจิตเป็นที่พักผ่อนหย่อนกายของเราได้บ้างที่เรามีอยู่ดีมีสุขในทุกๆวันนี้เพราะบุญเก่าที่เราสร้างเข้าไว้หรือเปล่าแล้วถ้าหากว่าอยู่ดีมีสุขแล้วแล้วเราไม่ทําบุญใหม่ได้แต่อาศัยกินบนเก่าหมดได้โยมโยมที่มีบุญดีอยู่แล้วขอให้เพิ่มบุญเพิ่มเพิ่มตะบรารมีกัน จะได้มีที่ดินที่อาศัยมีบ้านช่องห้องหอจะได้มีโอกาสเป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดินมีที่อยู่ที่กินที่พักผ่อนหย่อนกายนั่นคือบ้านคือวิมานของคนเป็นมนุษย์เราอยู่ดีมีสุขพระบุญเก่ามาช่วยเสริมเพิ่มเติมให้เราก็อย่าไปกินบุญเก่าเดี๋ยวหมดได้ต้องเติมบุญใหม่ตลอดผู้ที่ยังสัดเสเพระเนจรยังไร้ถิ่นที่ทำมาหากินยังสัญจรรนแรมอยู่ ยังเช่าเขาอยู่ก็อย่าพึ่งเท่าใจเร่งสร้างบุญใหม่ของเราไว้กล่าวหน้าโอกาสหน้าเดี๋ยวนี้บุญติดจรวดนะโยมบางคนบอกกรรมติดจรวดบุญก็ติด g p s บาปบุญก็ติด GPS เราทำไว้คนที่มีก็ไม่ประมาทกินแต่บุญเก่าผู้ที่ยังไม่มีก็ย่ยได้ไม่ประมาท ยิ่งชาตินี้ที่ไม่ทําก็ยิ่งลําบากกัแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเจอแล้วไม่ทําก็จะกลายเป็นประมาทใหญ่ขาดใหญ่ทุกใหญ่กว่าเดิมอีกจากนั้นสิ่งเหล่านี้ชวนท่านสาธุชนท่านผู้ชมทั้งหลายมาร่วมกันร่วมกันสร้างที่พักทัดพักขันเรียกว่ากุติสงฆ์เข,เข้าไว ทั้งหมดทั้งปวงที่กล่าวมานี่เฉพาะเสาสิ่งที่เกี่ยวข้อง19,310บาทและหลังคาอีกประมาณ18,000กว่าบาทรวมสองรายการแล้วน่าจะอยู่ในเราว3 0 0 0 0กว่าบาทย่ไม่เยอะถ้าเราช่วยกันถ้าเราช่วยกันไม่เยอะงั้นขอมอบเป็น เครื่องบรรณาการสำหรับญาติธรรมที่ติดตามรับชมผ่านเฟซไลฟ์สดทวิตเตอและ YouTube ไลฟ์สดยมเปิดไปตอนนี้เจอเลยทุกช่องทางสดแต่ถ้าหากว่ามาอาจจะไม่ตรงเวลาอาจจะถามว่าเอะตอนนี้ท่านบอกบุญเนี่ยไม่ได้ไปบอกเป็นเงินเนี่ยขอบอกเป็นเหล็กมาเนี่ย เราทําเป็นปัจจัยเป็นให้ปัจจัยน่าแปลเป็นเหล็กได้ไหมนั่นแหละคือวัตถุประสงค์บางคนก็บอกเหล็กไม่ไม่ไหวขอมอบเป็นปัจจัยเป็นเหล็กก็แล้วกันตามใบปวารณานี้พระกุนเจ้าประสงค์สิ่งใดยอมมอบใบปวารณาไว้จํานวนนี้760บาท750บาทใบกับร้านค้าคือใบปวารณาก็โอ,อนเข้าบัญชียอม โอนเข้าบัญชีใบประปรนาจะสำเร็จก็คือบัญชีธนาคารกะสิกรไทยก็ได้สะดวกสุด198 226 01 20ยมเมื่อเขียนใบประวรนาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วลโอนปัดใจที่ธนาคารกะสิกรไทยโอนเลยยม198 2 2 6 0 1 2 0เต็มแล้วไม่รับแล้วนะยมยมจะรับทราบดูตอนไหนช่วงไหนมากี่ปีกี่ชาติแล้วยมจะเติมบุญก็เติมได้เติมไปเถอะจะได้ไม่ประมาทคนที่มีอยู่แล้วก็จะได้มีวิมานครองมีรัศมีเพิ่มขึ้นที่คนเดงยงไม่มียังสัตสีพนเนจ,จรย,ยิ่งเรียบต้องทำ ตามกำลังศรัทธาของท่านนี่คือกล่าวถึงในที่พักธาตุพักขันพักกายพักพักสังขันแต่ตัวที่พักใจในท่านทั้งหลายเมื่อได้ที่พักกายแล้วเราก็จะพาท่านไปที่พักใจพักใจอยู่ที่นี้พักอยู่ที่ไหนพักอยู่ในพระตรปิฎกเล่มที่18สุตตันตปิฎกที่เล่มที่10ขอไปสังยุตติกายสยารัตนวัต ว่าในเรื่องของโกธิกสูตรในโกฏิกสูตรนี่ขออนุมโมทนากับพระไตรปิฎก84,000พระธรรมขันดโออาจีเกระสมัยยังเอกังสมัยยังสมัยหนึ่งพระสารีบุตรและท่านพระมหาโกธิกะพระมหากฏิกะและพระสารีบุตรนั้นอยู่ในป่าอิสิปตนามลุกยวันนะท่านผู้ชม ไกรพระนครพระน,ระนศีครั้งนั้นแหละเป็นเวลาเย็นนะท่านประมหากฏิกะเนี่ยออกจากที่พักผ่อนแล้วก็ผ่านเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรถึงที่อยู่ได้ปราสนทนาปราศัยกับพระสารีบุตรครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกนึกถึงกันได้แล้วนะไปแล้วจึงนั่งณนะที่ขวนส่วนครั้งหนึ่งครั้นแล้วก็ได้ถามพระสารีบุตรว่าดูกนท่านพระสารีบุตร จักสุเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของรูปรูปเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของจักสุหูเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของเสียงเสียงเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของหูจมูกเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของกลิ่นกลิ่นเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของจมูกลิ้นเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของรสรส เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของลิ้นกายเป็นที่เกาะเกี่ยวของโพธพะสัมผัสโพธพะเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของกายใจเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของธรรมารมธรรมารมเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของใจหรือท่านพระสารีบุตรตับบาดุกอนท่านโกธิกะจักสุปเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของรูป รูปเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของจักสุหาไม่ได้ความพอใจรักใคร่เกิดขึ้นเพราะอาศัยจักรสุและรูปทั้งสองนั้นเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวกันฉะนั้นพระสารีบุตรตอบว่ารูปเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของจักสุหาไม่ได้ความพอใจรักใคร่เกิดขึ้นเพราะอาศัยจักรสุและรูปทั้งสองนั้น เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวในจักษุและรูปนั้นหูเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของเสียงเสียงเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของหูหามิได้ความปอใจรักใครเกิดขึ้นเพราะอาศัยหูและเสียงทั้งสองนั้นเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวในหูและเสียงนั้นจมูกเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของกลิ่นกลิ่นเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของจมูกก็หาไม่ได้ ความพอใจรักใคร่เกิดขึ้นเพราะอาศัยจมูกและเสียงทั้งสองนั้นเป็นเครื่องมือเกาะเกี่ยวในจมูกและกลิ่นนั้นลิ้นเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของรสรสเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของลิ้นหาไม่ได้ความพอใจรักใคร่เกิดขึ้นเพราะอาศัยลิ้นกับรสทั้งสองนั้นเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวในรสนั้นกาย เป็นเครื่องเกาะเกีเ่ยวกับโพธพภะโพธพภะเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของกายหาไม่ได้ความพอใจรักใกล้เกิดขึ้นเพราะอาศัยกายและโพธพภะทั้งสองเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวในกายและโพธพภะนั้นใจเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของธรรมารมธรรมารมก็เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของใจหาไม่ได้ ความพอใจรักใคร่เกิดขึ้นเพราะอาศัยใจและธรรมารมณ์ตั้งสองนั้นเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวในใจและธรรมารมณ์นั้นโดูกอนทันโกติกะโคดำกับโคขาวเขาผูกติดกันด้วยสายธารมหรือด้วยเชือกเส้นเดียวกันหากจะมีบุคคลใดกล่าวว่าโคดำเกี่ยวเนื่องกับโคขาว โคขาวเกี่ยวเนื่องกับโคดำอย่างนี้เนี่ยบุคคลน,นั้นชอบหรือโกติกะท่านโกติกะตอบว่าดูกรอท่านพระสารีบุตรไม่ใช่อย่างนั้นโคดำไม่เกี่ยวเนื่องกับโคขาวทั้งโคขาวก็ไม่เกี่ยวกับโคดำโคดำกับโคขาวนั้นผูกติดกันด้วยสายธารหรือเชือกเส้นเดียวกัน สายรรมหรือเชือกน,นั้นเป็นเครื่องเกี่ยวเนื่องในโคทั้งสองนั้นชันใดพระตาเรียบทตระดูกนท่านโกติกะข้อน,นี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันจักรุเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวกับรูปรูปเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวกับจักรุหามไม่ได้ความพอใจรักใกล้เกิกเกิดขึ้นเพราะอาศัยจักรุและรูปทั้งสองนั้นเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวในจักรุรูปนั้นใจเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวทำ ธรรม,มารมเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของใจหาไม่ได้ความพอใจรักใคร่เกิดขึ้นเพราะอาศัยใจและธรรมารมทั้งสองนั้นเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวในใจและธรรมารมนั้นดูก่อนโกติกาจักสุเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของรูปหรือรูปเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของจักสุการอยู่ประพฤติพรหมจันทร์เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบย่อมไม่ปรากฏ แต่เพราะจักรสุไม่เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของรูปรูปก็ไม่เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของจักรสุความพอใจรักใคร้เกิดขึ้นเพราะอาศัยจักรสุและรูปทั้งสองนั้นเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวในจักรุและรูปนั้นเพราะฉะนั้นการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความสิ้นทุกโดยชอบจึงปรากฏใจจักเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของธรรมารม หรือธรรมรมเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของใจการอยู่ประพฤติพระมาจันเพื่อความสิ้นทุกขโดยชอบย่อมไม่ปรากฏแต่เพราะใจไม่เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวธรรมรมธรรมรมก็ไม่เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของใจความพอใจรักใคร่เกิดขึ้นเพราะอาศัยใจและธรรมรมทั้งสองนั้นเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวในใจและธรรมรมนั้นเพราะฉะนั้นการอยู่ประพฤติปรมาจันเพื่อความสิ้นทุกขโดยชอบ จึงปรากฏดูกรท่านกตทิกะข้อนี้พึงทราบโดยปริยายแม้นี้จกักรสุไม่เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของรูปรูปก็ไม่เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของจกักรสุความพอใจรักใคร ι, ่เกิดขึ้นเพราะอาศัยจกักรสุและรูปทั้งสองนั้นเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวในจกักรสุและรูปนั้นใจไม่เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของธรรม,รมารมธรรมรมก็ไม่เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของใจ ความพอใจรักใคร่เกิดขึ้นเพราะอาศัยใจและธรรมารมณ์ทั้งสองนั้นเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวในใจและธรรมารมณ์นั้นดูกรท่านโกติกะพระเนตรของพระผู้มีพระภาคมีอยู่แท้พระองค์ก็ทรงเห็นรูปด้วยพระเนตรแต่พระองค์ไม่มีความพอใจรักใคร่เลยพระองค์ก็ทรงมีจิตหลุดพ้นดีแล้วพระโสด ของพระผู้มีประภาคมีอยู่แท้พระองค์ก็ยังทรงฟังเสียงด้วยพระสดแต่พระองค์ไม่มีความพอใจรักใครพระองค์ก็ทรงมีจิตหลุดพ้นดีแล้วพระนาศิกขจมกของพระผู้มีประภาคมีอยู่แท้พระองค์ก็ทรงสูดกลิ่นดมกลิ่นด้วยพระนาสิกจมูกแต่พระองค์ก็ไม่มีความพอใจรักใครพระองค์ทรงมีจิตหลุดพ้นดีแล้ว พระชิวหาลิ้นของพระผู้มีพระภาคมีอยู่แท้พระองค์ก็ทรงใช้พระชิวหาทรงริมรถด้วยพระชิวหาลิ้นแต่พระองค์ไม่มีความพอใจรักใครพระองค์ก็ทรงมีจิตหลุดพ้นดีแล้วพระวรกายของพระผู้มีประภาคมีอยู่แท้พระองค์ก็ทรงถูกต้องโพธิะด้วยพระวรกายแต่พระองค์ไม่มีความพอใจรักใคร พระองค์ก็ทรงมีจิตหลุดพ้นดีแล้วพระมนัตของพระผู้มีพระภาคมีอยู่แท้พระองค์ก็ทรงรู้แจ้งธรรมารมด้วยพระมนัตแต่พระองค์ไม่มีความพอใจรักใครพระองค์ทรงมีจิตหลุดพ้นแล้วโดวยกรท่านโกติกะข้อนี้พึงทราบโดยปริยายนี้จะไม่เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของรูปรูป ก็ไม่เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของจักสุความพอใจรักใคร่เกิดขึ้นเพราะอาศัยจักสุและรูปทั้งสองนั้นเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวในจักสุและรูปนั้นใจไม่เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของธรรมารมณ์ธรรมารมณ์ก็ไม่เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของใจ,ใค,วงใจความพอใจรักใคร่เกิดขึ้นเพราะอาศัยใจและธรรมารมณ์ทั้งสองนั้นเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวในใจและธรรมารมณ์นั้น ท่านสาธุชนท่านผู้ชมและท่านทั้งหลายที่กล่าวว่าที่พักของตาหูจมูกลิ้นไก่ใจที่ตรัดไว้ในพระไตรปิฎกว่าเกาะเกี่ยวสิ่งใดๆท่านทั้งหลายในพระไตรปิฎกนั้นที่พักจิตหย่อนใจตาที่เห็นรูปตามีหน้าที่ดู ตัวที่รู้ว่าเห็นเป็นรูปตัวที่รู้ว่าเห็นอะไรนั้นเป็นนามคือรูปกับนามตาที่เห็นรูปไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าชอบหรือชังแต่ตาที่เห็นรูปตากับรูปมันทำให้เกิดความรู้สึกนึกคิดผัสสะขึ้นในใจเหมือนกับพระสารีบุตร หรือพรากฏิกะสนทนากับพระสารีบุตรนี้แม้แต่พระเนตรของพระพุทธองค์ก็มีอยู่จริงเมื่อพระองค์ทรงเห็นรูปด้วยพระเนตรของพระองค์แล้วตาที่เห็นรูปไม่มีความพอใจรักใครเพราะพระองค์ทรงฝึกจิตดีแล้วดังนั้นการที่พระสารีบุตรสนทนากันใน ทั้งสงว่าถ้ากฎิกะการทิฏตาเนี่ยเป็นเครื่องเกาะคอเกี่ยวของรูปนะรูปก็เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของตาน่ยมันไม่ใช่แต่ความพอใจความไม่พอใจต่างหากที่มันเกิดขึ้นที่จะต้องอาศัยตาและรูปทั้งสองอย่างเหมือนกับมีกุติที่เราจะสร้างเนี่ย แล้วก็มีพระไปพักอาศัยได้ประพฤติและปฏิบัติธรรมแต่ว่าเราเห็นกุติและเห็นพระทั้งสองนั้นไม่ได้เป็นเครื่องก่อเกี่ยวซึ่งกันและกันแต่ว่าได้อาศัยกุติและพระนั้นทำพระนิพพานให้แจ้งโยมใช่ไหมเหมือนกับจักษุ เหมือนกับธรรมารมธรมารมนี่เป็นเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของธรรมารมธามารมเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของใจนะก็ไม่ใช่อีกแต่ว่าความพอใจรักใคร่ที่มันเกิดขึ้นความชอบใจและไม่ชอบใจต่างหากที่มันอาศัยสองอย่างเนี่ยเกิดขึ้นกระบอกไฟฉายอันนึ่งเราก็ ฐานไฟฉายอันหนึง่งจะบอกว่าฐานไฟฉายกับกระบ,บอกไฟไฟฉายมันเป็นอันเดียวกันก็หาไม่มันคนละอย่างกันแต่ว่ามันประกอบกันขึ้น,นมาแล้วมันเป็นแสงสว่างไฟฉายตาก็อย่างหนึง่งรูปก็อย่างหนึ่งมันเป็นคนละอย่างกัน แต่ว่าเวลามันประกอบกันขึ้นแล้วทั้งสองอย่างที่เกิดขึ้นมันทำให้เป็นผลคือชอบและชังแต่ส่วนทั้งสองส่วนที่ชวนท่านทำเนี่ยสร้างกุฏิแล้วมีสร้างพระให้มาอยู่ในกุฏิมันคนละส่วนกันแต่ผลที่เราต้องการจะได้คือปฏิบัติตามพระอริยวินยัย รักษาวัดร,รักษาพระศาสนาและก็ยอมเอาตัวเองเป็นเครื่องพิสูจน์หลักฐานหลักใช้คำสอนของพระศาสดาว่าพระพุทธองค์นั้นทรงกรัส 84%, พันพระธรรมขันธ์ของพระองค์เป็นของพิสูจน์ได้ด้วยตัวเราเองเนี่ยเองไหมตรงนี้ตั้งหากที่เราต้องการผลพลอยได้และตั้งใจอย่างนั้น ฉะนั้นท่านสาธุชนท่านทั้งหลายคำกล่าวที่สนทนากันอีกครั้งกับพระกติกะกับพระสารีบุตรดูก่อนกติกะโคดำกับโคขาวเนี่ยผูกติดกันด้วยสายเชือกเส่นเดียวกัน หากแต่ว่ามีบุคคลได้กล่าวว่าโคดำเกี่ยวเนื่องกับโคขาวโคขาวเกี่ยวเนื่องกับโคดำคนนั้นพูดถูกไหมดูกร่านระสารีบุตรไม่ใช่อย่างนั้นหรอกโคดำไม่เกี่ยวกับโคขาวโคขาวก็ไม่เกี่ยวกับโคดำโคดำกับโคขาวต่างหากล่ะที่มันถูกผูกโยงติดกันด้วยเชือก เส้นเดียวกันแสดงว่าเชือกนั้นจึงกลายเป็นเครื่องเกี่ยวเนื่องกับโคต,ตั้งสองอย่างเหมือนกับปากที่ใช้พูดแล้วก็ใช้กินระหว่างอาหารกับปากมันอันเดียวกันไม่คนละอันกันระหว่างปากกับอาหารมาอยู่ด้วยกันนี่เป็นเครื่องมือให้เกิดปฏิกูล ของศกปร,โรกโสโครกอย่างเงี้ยมันก็เกิดมาจากสองสิ่งเนี่ยมันปนกันเหมือนกับพระสารีบุตรตรัสกับหรือพูดกับท่านพระกติกะว่าข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันจักูุเป็นเครื่องเกี่ยวเกาะเกี่ยวกับรูปรูปเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวกับตาเนี่ยหามไม่ได้แต่ว่าความพอใจความรัก ใครเกิดขึ้นก็เพราะอาศัยตาปะทะกับรูปนี่ลหละทั้งสองอย่างนั้นจึงเป็นเครื่องกาะเกี่ยวเหนี่ยวรังให้จักสุรรูปนั้นใจก็เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวทำมารมทรมารมก็เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของใจก็ไม่คนละส่วนกันแต่ว่าความพอใจรักใคร่ต่างหากล่ะที่มันอาศัยใจและธรรมนั้นดังที่กล่าวเนี่ย ต่างคนต่างเกื้อกูลอาใจซึ่งกันและกันแต่ไม่ไม,ไม่ไม่ได้เป็นอย่างเดียวกันเนี่ยเป็นคนละอย่างเป็นกระส่วนกันจานั้นท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านทั้งหลายเมื่อเราต้องการที่จะให้ตานั้นน่ะมาพักใจมาพักธรรมอยู่ในกฎกติกาเงื่อนไขแล้วก็จะทำให้เรา ไขว่คว้าถึงสัจธรรมตามความเป็นจริงได้ด้วยการวางจิตให้ตรงประสงค์ทำจิตให้พองสายทำใจให้เข้าถึงวิมุตติธรรมนั้นต้องคล้อยตามผู้ที่ประพุทธดีปฏิบัติชอบในระบอบแห่งพระอริยวินัยโดยเคร่งครัดฉะนั้นนี่จึงกลายเป็นเรื่องสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ท่านสาธุชนผู้ตบริษัทท่านผู้ชมทั้งหลายที่กล่าวไว้ตั้งแต่ตอนตอน้ตนจนถึงต,ตอนนี้ให้ทราบความดีโดยย่อความเป็นจริงว่าการที่จะพักใจการที่จะพักกายการที่จะให้จิตเป็นที่อยู่กายมีที่อาศัยใจเป็นที่ฝึกปรือฝึกฝนให้ถูกต้องตรงตามพระไตรปิฎกหยิบยกอถาธิบายขยายความให้ท่านผู้ชม ทั้งหลายเหล่านี้ได้รับทราบตามนี้ตามอททัศน์ที่ใมาสมควรกับการรละเวลาก็สมมติยุติลงคงไว้ติเพียงเท่านี้เขาบุญญาบร,รมีประโยชน์อันไดที่จะเกิดขึ้นมีเป็นอัดเป็นถามต่อพุทธศาสนิกชนท่านผู้ชมทั้งหลายจงสร้างที่อยู่คงใจให้ได้เป็นที่พึ่งผาอาศัยพิจารณาไปให้กระทั่งซึ่งวิมุตติตามกอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความรู้ยิ่งเห็นจริงในตามคำต้นของกระสดตดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมาเกิดขึ้นกับสตาสาตุชนทุกคนทุกท่านทุกรอบครัวขออํานวยพร